บทที่สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรนเตทวิหารมันทะเล เทลาจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภโว สังเสทชาตาอะ อัทโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ พุทธิภาวายะสัตตานังสมิติง สสมิทธังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก เทวตาอุยโยชนะชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังสัมพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททานตุสัทธายะสีลังราคันตุสัพพทา ภาวะพิ ภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์จากภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์สาธยายและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญเหล่านี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน